สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม Gun napat นรนองนะครับผมตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอยู่ครับก็มีทั้งซีรีส์แล้วก็มีทั้งหนังเลยตอนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ NANA Hospital ครับผม
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมาอยู่จุดนี้ ทำไมถึงมาที่นานะ
มันเป็นปมฝังใจอย่างหนึ่งคืออย่างนี้เมื่อก่อนอะมาเกาหลีแล้วก็เอาจริงๆคนไทยทำที่นี่เยอะมากแล้วก็มีเพื่อนสนิทกันด้วยมาทำที่เนี่ยคือหลายคนเลยแล้วก็เคยมาเฝ้าเขาเคยมารับเขาอะไรเงี้ย แต่ที่พีคคือตอนแรกอะทำเขาก็หน้าช้ำๆปกติไม่มีอะไรแต่พอกลับไทยไปประมาณสองสามเดือนเฮ้ย เริ่มไม่ใช่ละ เริ่มแบบว่าเฮ้ยคือทำไมหน้ามันดีจังเลยอะไรเงี้ยเริ่มอิจฉาเพื่อนแล้วทีนี้แบบว่าผ่านมาอ่าปีสองปีอะครับผมพอจบโควิดแล้วก็ถ่ายอะไรเสร็จหมดแล้วก็ อยากมาลองทำเองบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือแบบว่าอยากเริ่มตัวแบบว่าไหนๆก็มาอุตส่าห์บินมาจากไทยเริ่มตัว ตัวพีคจึ้งๆเลย
วันนี้รายการของเรานะคะ ก็จะมีงานตากับเซ็ตผิวนานะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือ เซ็ตผิวเนี่ยคือตอนแรกอ่ะคือกะจะมาทำที่นี่เลยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมเรื่องเลยแบบว่าคือเราอายุ <laughs> อายุมากขึ้น <laughs> เราอายุมากขึ้นนิดนึงแล้วก็แบบว่าเอิมด้วยด้วยอากาศที่ไทยอะไรเงี้ยครับผมก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าร้อนอยู่อย่างเงี้ยคือ ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่านักแสดงอ่ะประสบพบเจอกับปัญหาเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าแบบว่าด้วยแดดด้วยมลภาวะอะไรเงี้ย เราเลยจะมีโปรเจกต์กลับไปอายุ ยี่สิบ อีกครั้ง <laughs> ด้วยเซตผิวของนานาครับผมซึ่งแบบผมทำกันบ้านมาอะไรเงี้ยคือแบบโหที่นี่คือทีเดียวแล้วจบเลยเพราะว่าแบบว่าหลายๆตัวอย่างเงี้ยคือเราทำไป วันเดียวเนี่ยเราเจ็บทีเดียวเราเจ็บแต่จบแล้วให้มันจบไปเลยแล้วกลับไปทำงานต่อได้ยาวๆครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้คาดฝันว่าจะมาทำเพราะตอนแรกอะเตรียมใจมาว่าจะแบบว่าเอามาฉีดหน้าอะไรเงี้ยแบบว่าเต็มที่แล้วว่าเอ้ยคือพอดีว่าเจอพี่เอแล้วก็เจอทางทีมงานของทางนานานะเขาแบบว่า คือเหมือนตอนเราสัมภาษณ์อะ เออเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าตอนเราพูดอะคือเราแบบขยับ ขยับคิ้วตอนพูดตลอดเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกอะกันนึกว่าแบบว่ามันเป็นที่นิสัยกันตอนแรกนึกว่ามันเป็นแบบว่าเออแบบ คือเราชินแล้วอะไรเงี้ยเรายิ้มผิดวิธีหรือเราพูดผิดวิธีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมครู acting ก็บอกอยู่แต่แบบว่า เฮ้ยมันมีวิธีแก้ ซึ่งแบบว่าพอเขาพูดมาว่าแล้วเขาก็แบบว่าทำแป๊บเดียวนะแบบยกยกอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเราเห็นภาพแล้วเฮ้ย โอเคเนี่ยคือแบบว่าเป็นปัญหาเลยเพราะว่าแบบว่าล่าสุดกันมีหนังมาอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าพอขึ้นจอใหญ่แล้วมันค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยก็เลยน่าทำก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆมาแล้วทำผิวแล้วทำเป็นแบบว่าตาตัวนี้ด้วยไปเลยที่สำคัญคือมันไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่เราก็จะหายเร็วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แก้ปัญหาตรงจุดครับ
ก็วันนี้นะคะเราก็จะทำการปรึกษาคุณหมอแล้วก็ ผ่าเลย เป็นเคส one day จริงๆ
ไม่คิดว่าจะจะจะแบบว่าปรึกษาแล้วจบเร็วขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทางนานะด้วยครับผมเพราะว่าแบบว่าคือตอนแรกนึกว่าโอ๊ยอาจจะแบบมาทำครั้งหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าทางพี่ทีมงานก็แบบว่าสโคปให้จบภายในวันเดียวได้อะไรเงี้ยจะได้แบบว่าเจ็บทีเดียวเนาะพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูเลยระยะเวลาในการผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงค่ะ รวมพักฟื้นรวมเมายารวมทุกอย่างประมาณ สองชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
อ๋อโอเครุ่นนี้ไม่ต้องใช้ยาชาแล้วครับผม
เราเป็นยานอนหลับกันไปเลย
เคยใช้ยานอนหลับด้วยตอนแรกคือกลัวมากเพราะว่าแบบว่าเหมือนเหมือนแบบต้องยานอนหลับอย่างเงี้ยเราไม่เคยใช้ไงอยู่ที่ไทยทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า โอเคคือตอนแรกแบบเฮ้ยทำไม่ทำดีวะทำไม่ทำดีวะกลัวไปหมดเลยอย่างเงี้ยแต่แบบว่าโอเคมีพี่ทีมงานถ้าเป็นคนไทยนะเขาจะมีที่พี่คนไทยอะอยู่เยอะมากแล้วก็คอย ไม่ใช่ปลอบใจคอยแบบว่าบอกวิธีที่ถูกต้องเออไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเขาก็กลัวว่าเออการมาแล้วกันไม่ได้เตรียมใจจะมาทำเนี่ยแล้วก็จะกลัวไงแต่ว่าเออถ้าเป็นคนไทยนะครับผมถ้ามาที่นี่ก็พูดเลยว่าไม่ต้องกลัวจริงๆผมผ่านจุดที่กลัวกับพวกคุณมาเยอะเพราะผมไม่ได้เตรียมใจอะไรมาเลยแต่ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นครับ
มีอะไรอยากจะบอกอ่าคนที่อยากทำศัลยกรรมแต่ยังกลัวอยู่ไหมคะ
ถ้าคนที่จะบินมาเกาหลีอ่ะก็คงอ่าเตรียมตัวเตรียมใจมาดีกว่ากันทุกคนอยู่แล้วแหละกันพูดเลยแต่ว่าถ้าผมผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ผ่านได้แน่นอนแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับคือการเห็นเพื่อนหลายๆคนแล้วก็ อ่าคลินิกเนี่ยคือคลินิกที่คนไทยมาทำเยอะมากๆอะไรเงี้ยมาทำที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะคือรับรองว่าแบบผลออกมาดีแน่นอนเพราะว่าแบบมีหลายเคสเขาอยู่มาหลายปีมากอย่างกันนี่ตอนแรกคือการตัดสินใจเอาเงินมาทำเองเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ผลที่ออกมาคือมันดีมากๆจริงๆคือผมเข้าใจว่าหน้าเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของรสนิยมเนาะว่าเราชอบแบบไหนเราแบบว่าอยากทำแบบไหนเงี้ยแต่ว่าที่นี่คือตรงโจทย์กับว่าอยู่เป็นคนไทยเงี้ยคือหมอที่นี่เขาก็ผ่านโครงหน้าของคนไทยมาค่อนข้างเยอะครับผมก็ รับรองว่าผลออกมาเนี่ยถูกใจเราแน่นอนแล้วก็เรื่องของราคาเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยก็มีทีมงานไทยดูแลอยู่ตลอดครับผมรับรองว่าทุกอย่างเนี่ยเคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากๆครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณหมอไหมคะ
หมอครับ <coughs> สองชั่วโมงจริงๆนะหมอ หมอฝากตัวเป็นอีกหนึ่งเคสด้วยนะครับผมก็ทำเพื่อนผมไปหลายๆคนแล้วยังไงก็ฝากอีกคนนึงนะครับผมอยากให้แบบว่าปัญหาเรื่องการแสดงทั้งหมดแล้วก็ปัญหาเรื่องอายุทั้งหมดเนี่ย จบลงณสองชั่วโมงตรงนี้นะครับผมแล้วมาดูกันครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผลจะออกมาเป็นไงนะครับ
แล้วเจอกันค่ะ
เจอกันครับ